สวัสดีครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะ วันนี้ไมค์ขออนุญาตมาส่งงาน Toyota Vellfire กับ VK10 รอบคันนะครับ รวมถึง Sunroof ด้วย คันนี้เนี่ยลูกค้าเคยติด เล่าไปผมก็ขำไป ลูกค้าเคยติดบานหน้าเป็น VK10 นะครับ บานเดียวไปก่อน เพราะว่าบอกว่าคงจะใช้คันนี้อีกปีถึง 2 ปีนะครับ ก็ยังไม่อยากลงทุนกับเขาเยอะนะครับ แต่หลังจากติดไปไม่ถึงสัปดาห์ ก็โทรกลับมาหาผม น้องไม้พี่อยากติดรอบคันเลยขอซันรูฟด้วยนะครับ เพราะว่า VK10 คุณผู้ชม ผมถ่ายหลายคลิปแล้ว น่าจะเห็นประสิทธิภาพก็พอสมควรว่าการร้อนดีจริงนะครับ แล้วก็ใสเคลียร์จริง เป็นฟิล์ม 80 ที่ขับกลางคืนได้จริง ๆ นะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ทาง inbox ของเพจของผมนะครับ หรือจะโทรมาที่ 094-782-6354 นะครับ ไม้ V-Kool Mike Thakornkrit ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่แก้วนะครับ ลูกค้าวันนี้ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีหน่อยดิ เออ